คนเพิ่งเจอกันไม่กี่ครั้งเองนะ ไอ้ประเภทที่เจอครั้งแรกแล้ว ถูกใจใช่เลยอ่ะ มันไม่มีจริงหรอก นี่นายเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เหตุการณ์วันนั้น มันทำให้ผมเชื่อว่าการที่เราตกหลุมรักใครสักคนตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเนี่ย มัน มีอยู่จริงๆ
เอาเชน อยู่ฟังด้วยเหรองานวันเนี้ย ปกติเห็นโดดตลอดอะ
ครับ พอดีจู่ๆวันนี้ก็มีความรู้สึกอยากฟังบรรยายขึ้นมาครับ
โอเค ฝากนะครับ โอเค เอาล่ะทุกคนครับ วันนี้นะครับเรามีเกสพิเศษนะครับ เขาจะมาเล่าประสบการณ์ทำงานดีไซน์ระดับนานาชาติเลยนะครับ คุณหยินครับ MD บริษัท V Design ครับ เชิญครับ
เออพี่หยินกับอาจารย์หยางเป็นอะไรกันล่ะครับ
คิดว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า เป็น เป็นพี่น้องกันค่ะ เชน เชน นายเชน
เฮ้ย ครับ
โอ้ยไปแล้ว เดี๋ยว ฉันไปอาบน้ำนอนละ นายกลับไหวใช่ไหม
เออ ห่วงผมอ่ะดิ
อืม ก็ใช่อ่ะ เจ้านายก็ต้องเป็นห่วงลูกน้องเป็นธรรมดา
โหพี่หยินครับก็เป็นห่วงผมในฐานะแฟนบ้างก็ได้
นี่ เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ยินเข้าหรอก
เลิกห่วงได้เลยครับตรงนี้เนี่ยปลอดคนปลอดภัยแน่นอนครับสามารถเป็นห่วงผมในฐานะแฟนได้เต็มที่เลยครับ
เบาๆหน่อย
นี่ผมยังพูดดังอีกเหรอนี่ผมแทบจะกระซิบนะเนี่ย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 เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอถึงบ้านปุ๊บผมจะรีบรายงานหาเลยนะครับคุณแฟน
อืม แค่นี้นะ
คุณนายครับ อ๋อ นี่ปวดหลัง นี่